สวัสดีครับ ประเดิมคลิปแรกของปีการศึกษา 2567 ฟิสิกส์ทั่วไป 2 คลิปนี้ผมจะแสดงวิธีการหาศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากลวดที่มีความหนาแน่นประจุเชิงเส้นสม่ำเสมอ หวังว่าจะยังคงจำกันได้นะครับแลมดาก็คือประจุทั้งหมดหารด้วยความยาว การแก้โจทย์ปัญหาในข้อนี้เราจะแบ่งลวดออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 เป็นลวดเส้นตรงอยู่ทางซ้ายมือของจุด O ส่วนที่ 2 เป็นรูปครึ่งวงกลมโดยมีจุด O เป็นจุดศูนย์กลาง และส่วนที่ 3 ก็เป็นลวดเส้นตรงอยู่ทางด้านขวามือของจุด O เราจะอินทิเกรตหาศักย์ไฟฟ้าที่จุด O ของเส้นลวดทีละส่วน โดยใช้สมการ V เท่ากับ K อินทิเกรต dq หารด้วย r โดยที่ dq มีค่าเท่ากับแลมดา dl ส่วน r นั้นคือระยะห่างจากจุดที่ประจุอยู่จนถึงจุด O เรามาหาศักย์ไฟฟ้าของส่วนที่ 1 ซึ่งเป็นลวดแนวตรงทางด้านซ้ายมือของจุด O ตอนนี้ถ้าเราดูจากในรูปเราจะเห็นว่าระยะ r ของเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าให้จุด O เป็นจุด 00 ด้านซ้ายมือของเส้นลวด ปลายสุดทางด้านซ้ายจะอยู่ห่างจากจุด O ออกไปเท่ากับระยะลบ 3R ระยะตามแนวเส้นลวดก็จะสั้นเข้าสั้นเข้า จนกระทั่งมีระยะสุดท้ายก็คือลบ r ซึ่งระยะตั้งแต่ลบ 3r จนถึงลบ r นี่แหละที่เราจะใช้ไปเป็นตัวขอบเขตของการอินทิเกรตหาศักย์ไฟฟ้า จากสมการ v เท่ากับ k อินทิเกรต dq ส่วน r ผมก็จะแทนค่าต่างๆที่เราทราบลงไป เริ่มจาก dq ผมก็จะเปลี่ยนเป็น lambda dx เพราะว่าผมจะอินทิเกรตเทียบกับแกน x และ r ซึ่งเป็นระยะทางจากลวดจนถึงจุด O ก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นลบ x สาเหตุที่ใส่เครื่องหมายลบก็เพราะว่าส่วนของเส้นลวดนั้นอยู่ทางด้านซ้ายมือของจุด 00 ของเรา นั่นก็คือจุด O ลิมิตของการอินทิเกรตเทียบกับแกน x เริ่มจากลบ 3r จนถึงลบ r เมื่อเราอินทิเกรตและก็แทนค่าขอบเขตของการอินทิเกรตเสร็จแล้ว เราก็จะได้ศักย์ไฟฟ้าของเส้นลวดตรงที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของจุด O ต่อไปเราก็จะอินทิเกรตเพื่อหาค่าศักย์ไฟฟ้าของลวดส่วนที่ 2 ซึ่งมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลม ส่วนนี้จะง่ายกว่าส่วนแรกเพราะอะไรครับ เพราะระยะจากจุด O จนถึงเส้นลวดนั้นมีค่าคงที่ ซึ่งนั่นก็คือมีค่าเท่ากับ r เป็นรัศมีของครึ่งวงกลม dq ของเราจะแทนด้วย lambda ds โดยที่ ds ของเราก็มีค่าเท่ากับ r d เซตาซึ่งเป็นความยาวของส่วนโค้งนั่นเอง ตอนนี้เราจะอินทิเกรตเทียบกับ d เซตาฉะนั้นลิมิตหรือว่าขอบเขตในการอินทิเกรตของเราก็จะเทียบกับเซตาโดยเซตามีค่าตั้งแต่ 0 จนถึงพาย เมื่อเราอินทิเกรตเสร็จแล้วเราก็จะได้ศักย์ไฟฟ้าของครึ่งวงกลมออกมา จากนั้นเราก็จะหาศักย์ไฟฟ้าของลวดแนวตรงที่อยู่ทางด้านขวามือของจุด O ลวดแนวตรงที่อยู่ทางด้านขวามือ ก็ทำในลักษณะเดียวกันกับลวดแนวตรงที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ เพียงแต่ว่าลิมิตของการอินทิเกรตของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไป ก็คือเราจะอินทิเกรตตั้งแต่ r จนถึง 3r ตอนนี้เราได้ค่าศักย์ไฟฟ้าของเส้นลวดทั้ง 3 ส่วนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะนำศักย์ไฟฟ้าทุกส่วนมารวมกัน นี่คือคำตอบ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ดูอีกรอบนะครับ